สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะผมนะฮะโคนามิแจกยับอีกแล้วนะ แจกยับยับครับผม อันล่าสุดฮะ ที่ปิดปรับปรุงแม่งวันนี้ปิดหลายครั้งมากจริงๆก็เลยทดแทนโดยให้ GP 25,000 GP นะผม <laughs> ถ้าเปลี่ยนจาก GP เป็น 300 GP ก็ผมก็ไม่ต่างกันนะ 25,000 กับ 300 GP เอ้ย 25,000 GP กับ 300 ทองเนี่ยมันก็นะ เปลี่ยนเป็น 300 ทองมันก็จะดีมากนะโคนามิแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมได้มา 25,000 นะครับผมที่มีปัญหาที่อัปเดตบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วก็อันที่สองครับผม อันนี้แจกยับฮะ แจกยับจริงๆนะผมแล้วก็มี เป็นแบบยังไงล่ะ eFootball Pro แบบเป็นแข่งอ่ะจัดแข่งของโคนามินะผมนะฮะ ก็จะมีการ live stream นะผม3วันนะฮะก็คือ วันแรกก็จะได้100 myclub coins นะผม100 myclub coins 100 ทองนะครับจะ live stream 3วันก็จะเป็น300 myclub coins นะผมนะฮะ stream 3วันเป็น300แล้วนะผมแล้วก็ยันหนึ่งครับผม เลือกทีมเลือกฝั่ง มันมี2ฝั่งใช่ปะ เหมือนแบบยังไงล่ะ <laughs> แบบสองฝั่งอ่ะนะผมรอบน็อกเอาท์นะฮะ ให้เราเลือกครับผมว่าฝั่งไหนชนะนะฮะถ้าเลือกฝั่งที่ชนะก็จะได้300 myclub coins เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าแพ้ล่ะฝั่งที่แพ้ก็จะได้100ครับผมก็คือ มีแต่ได้กับได้นะจริงมีแต่ได้กับได้นะถ้า อัน live stream ได้อีก300ไอ้น็อกเอาท์อีก300ก็จะเป็น600แล้วใช่ปะ600แล้วนะและอีกอันหนึ่งครับผมนะฮะ อันนี้อันสุดท้ายผมก็คือ ถ้าทีมที่เราเลือก ตอน eFootball ตอนนั้นอะ <laughs> นะผม eFootball League ตอนนั้นอะเมื่อ ที่เราเลือกอะที่มันแจก 1,500 ทองอะนะผมที่เราเลือกทีมไว้อะถ้าทีมเราชนะเช่นผมเลือกยูเว่ใช่ปะ ผมเลือกยูเว่ไว้ถ้ายูเว่ได้แชมป์ผมก็จะได้ 10,000 GP นะผมแต่ก็นะ อันนี้ไม่สนใจเท่าไหร่สนใจเนี่ย <laughs> ไอ้300ทองกับไอ้300ทองเนี่ยน่าสนใจสุดๆนะผมก็600ทองกับอีก 10,000 แล้วก็ 25,000 ตัวบนก็จะเป็นเนี่ย 35,000 กับอีก600ทองนะฮะ โดยจะมีการ live stream 3วันนะครับผมวันแรกจะเป็นวันที่18นะฮะ18คือพรุ่งนี้นะ วันที่24วันที่30ครับผมนะฮะก็กดเข้าไปดูนะผมกดเข้าไปดูเดี๋ยวโคนามิจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับผมในเกมนะฮะ รางวัลจะเข้าวันที่6สิงหานะผมกับวันที่13นะอันนี้ต้องรอดูอีกทีนะผมวันที่6กับ13นะฮะอันนี้คือกิจกรรมที่แจกนะฮะแจกเร็วๆนี้พรุ่งนี้แหละนะผมวันแรกพรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมกดเข้าไปรับทอง100ทองนะผม3วัน6 300แล้วก็เลือกทีมอีก300นะฮะเดี๋ยวโคนามิก็จะมีให้เลือกเองนะครับผมก็รอไปก่อนนะผมรอไปก่อนนะแต่ก็แน่ๆคือ 35,000 แล้วก็600ทองแน่ๆแล้วครับผมโอเคนะฮะ นี่คือข่าวสารทั้งหมดนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.